นะครับ ก็สวัสดีครับพี่ทุกคนวันนี้ผมมาที่ วัดบ้านเบงนะฮะตำบลศรีโรงอำเภอชมพูบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เรามาตามตัวเลขนะฮะ เขาบอกว่ามี FC ท่านหนึ่งเนาะ ฝากว่าให้มาขอโชคให้ที่ต้นข่อยโบราณเผื่อมีโชคนะครับ เพราะทาง FC คนนั้นเขาก็บอกว่าอยากจะช่วยซ่อมหลังคาวัดนะครับ บ้านเบง ซึ่งผมก็เลยว่าจะมาจริงๆธูปเสี่ยงทาย เสี่ยงเฮ็ดหยังก็ว่า นะครับ ผมได้ทาแป้งแล้วนะฮะจุดธูปเรียบร้อยนะฮะแต่บอกไว้ก่อนจะเชื่อไม่เชื่อผมไม่ว่านะฮะแต่ผมบอกไว้ก่อนตัวนี้ผมเห็น5ชัดมาก แจ่มแห้งครับแจ่มแห้ง แจ่มแห้งครับ หาตัวบักไงเลยครับพี่
หานั่นได้หาได้นะหา
เห็นบอกครับ5สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคน ยังไงก็5แต่ส่วนตัวแล้วผมว่าไม่ใช่5นะครับ ใครๆก็บอกว่า5แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะเป็น5 51ครับพี่ จัดไปเลยครับ51ตัวเดียวโคโลชัดมากบ่ต้องเอาหลายตัวครับเสียเงิน
51ก็ชัดอยู่
51 51 51ครับ ผมเห็นเป็น51 511วะ51นี่4ครับ514หรือ415นะครับพี่ๆทุกคน ผมเล็งมาตั้งแต่ไกลแล้วครับแน่มากเพราะมึงคักๆกันเด้อ
514
514
แต่ว่า4นั่นแม่น4ก็แม่น5
5 4 5 5 1เนี่ย ตัวนี้ดูดีๆนะครับตัวนี้จะเป็น1 514พี่น้อง514 415โอ้ยตรงกับเลขผมขอไว้เลย5445 514สวยมาก โอ้ยบ่อยากสิเว้านะครับเพราะว่าเลขมันชัดแห้ง
สี่มันชัดให้แล้วชัด
4554
ได้เห็น54
บางหันมีผู้หนึงเขามาเฮ็ดเหรอครับแต่ผมมาตามหลังเขา พอดีส่งลูกสาวกลับบ้านนะครับลูกสาวมาจากโรงเรียน
อาจารย์ทำให้อย่างดีมันได้
อันนี้เป็นเลขของอาจารย์ทำให้นะครับอาจารย์ได้ล่ะ อาจารย์เน้นหน่อยนี่สิ เอา514ครับพี่ๆทุกคนผู้ใดสิว่าจะได้กระสร้างเด้อ นะครับ514นะครับ สวย ใส่ผู้ใดมีแป้งขอแน่
ธูปเสี่ยงทายอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เอาธูปเสี่ยงทายหรอก เสี่ยงทายมันเลขตัวเดียว
ฝั่งนู้นกระท่าคือกันแต่ง
ตัวเดียวกันเจ้าของตัวเดียวกันเจ้าของให้แล้ว58 68ให้ยังดูเถอะ49ก็แม่นคือว่านั่นแหละครับว่าสิว่า49ก็ยังบ่มีคนเว้านำ นั่นนะ649แต่ผมมองฝั่งนี้เห็นเป็น
546 6นี่วะ
6 647ถ้ามองดูเหมือน7เหมือน9นะครับ นะฮะ นี่56เนี่ย647แท้ๆเลยพี่647เต็มๆฝั่งนี้เห็น647 3ตัวเรียงแถวกันเลยครับ647เนี่ย647เลยพี่ เดี๋ยวทาแป้งก่อน เดี๋ยวสีให้เบิ้ง ทาแป้งให้เจ้าของนะครับบ่ได้ทาต้นไม้
ก็ถ่ายคนขอมันเป็น
เนี่ย647เอาผู้ใดบอกว่าจะได้ก็สร้างละ647 547นี่ละผมบอกตรงๆบอกตรงๆนี่4นี่7ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็น5ก็จริงครับแต่ดูดีมันจะเป็น7ใช่ไหมฮะต่อกันอยู่ตรงนี้647สวยๆบ่เกี่ยวข้างล่างนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับให้ดูแค่ตรงจุดนี้เราไปจุดนี้เราไปจุดนี้นะฮะ647 6747เฮ้ย งามคัก
โอ้แม่น746 647นั่นแหละ
647แล้วนี่
47ขึ้นแล้วชิ้น เลข7ขึ้นแล้วมาเป็นเลข5แล้วกลายเป็นเลข7แล้วเลข5
647 647พี่647ใครจะว่ายังไงก็ช่างผมตัวเดียวโคโลเลยมือนี่647ผู้ใดบ่มักก็สร้างมืออื่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อน นี่ไง647มันเห็นอยู่เนาะ647เนี่ย4กับ7ติดกันนะพี่ นี่7นี่4นี่6ข้างล่างนะครับ647
4คือ ยังอยู่
โอ้สี่
เจ๋วเลยเด้ชัดเจ๋วเลยเด้4
มาเบิ่ง
เป็นเลข5กลายเป็นเลข7น่ะ
หายังอยู่ นี่มามองฝั่งนี้นี่มานี่นี่มาดูท่านี้ นี่มาดูท่านี้นี่ยังอยู่
เออมาทางนี้ยังเป็น54คือเก่า
เอออยู่54 ยังมาเนาะ
เป็น54 คือเก่ามาเบิ่งทางนี้ยังเป็น54คือเก่า
54 หายังอยู่
แม่น นี่เบิ่งทางนี้ก็เป็น54คือเก่า
มองไงเป็น54
54นี่อยู่ไม่อยู่อยู่54อยู่เมืองเกิ่งเลยนี่
ไหน54
นี่เลข5นะนี่เลข4และนี่เป็นเลข6
ไหน
546ยังอยู่ที่ ซื้อขึ้นซื้อลงลงแต่ห้านี่มาแต่นี่ก็ยังเป็นห้าเผลอๆ 55น่ะเลขเนี่ย
เอ้ย นี่ดอก เอาโลดว่า55ก็55จะได้ก็ให้อยู่แล้วเลขเบิ้ล55ให้อยู่แล้วปกติครับ
เออเผลอๆ 55 นะเลข
จะซองจะซอง เดี๋ยวจะเอาชัด
เผลอๆ 55เลยเลขนี่เลขฮะ
ๆมันจะ5ได้ยังไง นี่ไง6นี่ล่างนี่ยังบอกว่า6 4นี่7นี่ตรงนี้นี่ เผลอๆไม่6 ไม่7ก็ 9นะครับ 6 4 7
ตามไปตามมัน ตามมันตามไป เลขมันออกตัวเดียว บนคู่นึงล่างคู่นึงเท่านั้นแหละ
ผมไม่รู้พี่ผมมองฝั่งนี้ผมเห็น6 4 7แล้วกัน
ข้างล่างเอา547บ่ข้างล่างเอา54บ่ข้างบนเอา47บ่74
54ใช่ไหม54กับ52
แต่เห็น51จ้าผมก็ว่าตาไผตามันนั่นแหละครับน้องซันนี่ที่แรกผมก็ว่า51แต่พอน้องด้านข้างเนี่ย น้องซันนี่พี่จะบอกนะฮะมองด้านนี้โอเค51ครับนี่ด้านนี้ยอมรับว่า54กับ51ผมอยากให้ทุกคนมองฝั่งนี้นะฮะให้ทุกคนมองเป็นอย่างนี้นะครับ อยากให้ FC ทุกคนที่พี่ทุกคนมองอย่างนี้นะฮะถ้ามองจุดนี้มันจะเป็นโอเคยับยอมรับว่าตรงนี้เป็น5ดึงขึ้นมาเป็นหางแต่ถ้าลองตัดจุดนี้ทิ้งนะฮะตัดจุดนี้ทิ้งให้มันเหลือแค่ตัวเล็กเนี่ย นะฮะตรงนี้ก็เป็น4ตรงนี้ก็เป็น7นะครับ764 647นะฮะอยากให้มอง2มุมนะครับผม เพราะ ด้านนี้ยอมรับว่าเป็น54จริงนะครับแต่ว่าหลักๆมันไม่ใช่54แล้วครับนี่เป็น1ครับ นี่ฮะหัวนี่ลงมินี่เป็น1แล้วก็เป็น5นะครับผม นะครับ ใช้ข้อแป้งเนี่ย จริงๆนะครับน้องซันนี่พี่จะบอกนะพี่ไม่ได้โกหกนะครับพี่ตัวคนบ่เป็นหรอกครับ ถ้ามองสองฝั่งมันจะเป็น647ฝั่งหนึ่งมันจะเป็น51นะครับข้างบน647ข้างล่าง51จัดไป
เห็นคนละตัว
มันดูได้ตัวยังไงมึงเห็น5 5 4มันก็54ตัวมันก็มีทั้ง5ทั้ง4
ก็54
มันไผมันมันเลย
มันไผมันมันก็เลข 3 ตัวบน6
มันให้มัน
4 7 5 1บน6 4 7ล่าง51จุดนี้นะครับ บอกคือแต่เก่าไหมครับผมบอกตรงๆเดี๋ยวนี้ผมมาทุกครั้งที่ผมเข้ามารู้สึกว่าขนหัวลุกนะฮะเดี๋ยวนี้มันเฉยๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มาดูเลยเนาะ
หรือว่ามาบ่อยแต่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับมันไม่เกี่ยวกับมาบ่อยไม่มาบ่อยนะฮะแต่มันบอกไม่ถูกครับไม่เหมือนแต่ก่อนใหม่ๆที่ผมมาครั้งนั้นก็ รู้สึกว่าจะ แปลกๆนะฮะเดี๋ยวนี้ปกติ บ่อยู่แล้วบ่ผี
มีเบิดละวะคนมากวนหลาย
ไปขอดูหลายหมดนี่ขอตะกูอยู่เลยก็เลยบ่ให้นี่ แม่นเห็นแล้ว647อีหลีนั่นละน้องซันนี่ใช่แล้ว นะครับนี่ไง5รัชกาลที่5นี่ไง5มาแน่นอน เห็นไหมฮะ บอกเราคนชิงลุกเลยครับบอกเรื่องหามาแน่นอนคนขี้ลุกอยู่ยอง เห็นไหม5มาแน่นอน
ลาตั้งเทเวเนาะ
เดี๋ยว นี่ก็5อู้คือ5หลายเถอะ5 5นั่นก็5นี่ก็5เบิ้ล5 5แล้วนะครับงวดนี้ที่เขียนให้นั่นละไปหาเสือโลด นะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูมิละน้ำสิ่งสถิตอยู่ณแห่งนี้ณต้นโบข่อยโบราณแห่งนี้ลูกหลานมื้อนี้มาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีปู่เจ้าที่เจ้าทางบอกเลขลูกเลขหลานให้ขอให้เฮงปังๆเพื่อได้ร่วมสร้างศาลากับคุณครูบาอาจารย์กับพระเจ้าอาวาสเพิ่นลูกขออธิษฐานจิตเด้อให้เห็นตัวเลขชัดเจนโดยที่บ่มีอีหยังมาปิดบังแต่ว่าอยากให้ลูกผมซอยสร้างอีหลีก็ขอบุญบารมีนี่ให้จงเกิดแล้วก็ลูกหลานก็สิ พยายามแผ่กุศลให้นะครับผมก็อยากได้บุญก็ไปเอาเฮียนเด้อสิแผ่ให้มื้อแลง บ่ได้ย่างมาส่งเด้
51
บ่แม่นมักเลข5ดอกแต่ว่าเห็นเลข5 52
เออ ก็เห็น51เออ 51
เป็นจังได
51หมวกกลม
เห็นจังเบิ่งหลายหม่องหลายตัวเลย
มาทางนี้มาทางนี้นี่51
นี่ดิ51
เออนั่นน่ะ51
51
เออ51
โอ้ยนี่จังแม่นของแท้เลย 51
อู้ 51
51ครับ
51
ชัดแจ๋ว จัดไปโหลดครับผมก็เลขเล็กน้อยให้เลย51นี่เพิ่นให้แล้วบ่ต้องไปอันนี้หลายครับ
หมวกกลม
เห็นหลายตัวเถอะเนาะ
ดูหลายหม่องก็หลายตัวแล้วเนาะ
พญาเอ้ย
หาไม่อยากตรง
คันตัวใดแท้ไปขอฝันเด้อมื้อแลง บ่ได้กินข้าวเด้ บ่เอิ้นกินเด้
มา
ดูอย่างหนึ่งก็52หลากลงมาเลย52แม่นบ่
ฉันจะหาหนึ่งเลย
โอ้ยเห็นแต่เลขห้า ต้นอันนี้คือมีแต่หาแท้เนาะลงมาข้างล่างนี่ก็แม่นหาได้นี่ลงมาทางนี้ช่วงนี้ก็เป็นห้าคือกัน
นะ 5 เห็นไหม เขาก็บอกว่าชัดเลยเห็นไหมนี่ก็51เห็นไหมข้างล่างนี่ก็51นั่นก็ 51นี่ก็51
ข้างล่างนี่ก็เป็นห้า
หาหนึ่ง
ผู้ใดบ่ว่าจังได๋ก็สร้างบ่ฮู้ว่าคนชิงลุกแล้วบัดนี้
ข้างล่างนี่ก็เป็นห้า
หาหนึ่ง
นี่ข้างล่างก็เป็นห้าคือกันห้าคือกันช่วงล่าง
51 ล้วนๆให้แล้วล่ะครับพี่น้องตัวเดียวโคโลคือฟังพุ่นแล้ว
หนาว
51
นี่ข้างล่างนี่ก็ชัดพี่ถ้าเบิ้ลนี่55ต่อกันเลยนี่ครับนี่
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเป็น51คือกัน
นี่5นี่ก็5นะฮะพี่
551
5ผมเห็น51นะครับใครจะเห็นตัวไหนผมไม่รู้นะครับ
นี่ซ้ำ <laughs> อย่างนี้ได้รู้
แบบ
51
แล้วบอกไว้ก่อนว่าเห็นอีกตัวหนึ่งนะฮะพี่ผมเห็น51กับ38ครับเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันเพราะว่าผมเห็นส่วนตัวนะครับช่วงนี้ผมไม่บอกผมเห็นอะไรแปลกๆเหมือนผีหลอกก็ไม่รู้นี่ฮะ38นะครับ เห็นไหมฮะ38ตรงนี้เลยนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเนี่ย38 3/8อยู่เลยนะครับพี่3/8เลยนะครับเชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากัน
อ๋อ ฉันว่า35
เออ35
เนี่ย
อืม
35
357
35 357หรือเปล่านี่เอาดูดีๆครับ
357เลข357มันออกหลายปีแล้วเด้
ชัดเลยครับเนี่ย 35เนี่ยไม่ใช่38 35เลยครับนี่
เลข 357บ่ออกโดนแล้วเด้
เนี่ย
มันเป็นจะพอ10 ปีแล้วติ
เห็นไหมฮะ
3
ดูที่นิ้วชี้ผมนะครับ
เห็น
35เผลอๆ55เลข55
357นั่นมาเดี๋ยวโต
357เห็นไหมตัวนี้7หัวหันนะฮะชัดแล้วนะฮะ357 3ตัวตรงๆ
อยู่บ้าน
เลขล่าง15ข้างบน357โอ้ย อีพอผมเอ้ยผมบ่อยากสีเสื้อว่าชัดอีหลี
เลข5บ่เป็นเลข8
เลข5แล้วครับ
เลขคู่เดี๋ยวซื้อถ้าซื้อไว้ก็มีแต่เลขคู่หมอ ห้าห้าซื้อไม่กี่ตัวซื้อ54 52 51
ลองตัดบัตรกัน
เนี่ย
75
ดูยังไงจะรู้เลยว่าเลข3ตัวบ่หรือบ่ถือ
แม่น57พี่ทิศ
นี่35เลยพี่อุ้ยยิ่งดูยิ่งชัดพี่ดูจิน ดูนี่ ชัดชัดมากๆ35ชัดแห้ง
357 จะมา357
ชัดแห้ง ชัดจนขนหัวลุกครับ ว่าได้บอกเป็นนะครับนี่ ถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่าชัดมากครับ เนี่ย
ที่นี่เรากลับแล้ว ลาดแล้ว
ผมเปิดแฟลชก่อนดิ ไม่ห่วงถ้าบุญบารมีมีผมก็ว่าน่าจะได้โชคเนาะพี่ทุกคน แต่บอกว่า 35นี่ชัดมาก35
ผู้ใดซื้อ
15นะครับ
5 กับ15ไอ้35กับ51มา เอาข้างล่างก็เห็น51คือเก่าข้างบนก็51แต่ว่า35นี่ชัดแจ๋วซ้ำเอาดินสอเขียนไว้เลย
35เหมือนดินสอเขียนเลยนะครับบอกไว้ก่อน นะฮะได้7นี่ข้างบนนี้ฮะให้ดูให้ตัวใหญ่กว่าเดิมนะฮะตัวนั้นไม่เล็กครับตัวนี้ชัดมากครับ
ชัดกว่าอื่นดูทั้งนี้อีกเนาะพี่
เนี่ย 7นะฮะ
ถ่ายรูปมายัง
35เห็นไหมฮะ
ถ่ายรูปมายังมอง35นี่สิ ไปถ่ายดู
เห็นไหมฮะไม่35จะให้ว่ายังไงเนี่ย โอ้โห มันสัตว์แห้งพี่เอ้ยบอกตรงๆว่ามันชัดจริงๆชัดแห้งครับเบิ่งไกลๆนี่ชัดปักยางคัก753 735โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งเอาโลดเด้อว่าผมตัว ผู้ใดเห็นคือผมแน่ เนี่ย มาดูอะสิว
เห็นไหมว่าสมอสอเขียนไว้น่ะ
753 735 จะได้ชัดคักชัดแน่แท้ ชัดจนเป็นตาย้าน ชัดจนบ่เป็นตาออก
มันเคย เขาเคยได้สามตัว 357 อยู่นี่เด้
เลข 357 นี่ออกนานแล้วเด้
นี่แหละต้นข่อยก็ได้สามตัวตรงๆ เลย ปีช่วงนี้แหละ ปีที่แล้ว
ถามเลยครับพี่ 357 นะครับพี่ๆ ทุกคน 357 ครับ บ่ได้บ่เชื่อกะซ่างครับ ผมซื้อครับ ผมซื้อ ผมตาม ไม่รู้ว่าจะไงเนี่ย 35 นี่ 7 ครับ ตัวเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยครับ ตัวบักใหญ่นะครับ เข้าไปไกลว่าเป็นตัวน้อยๆ เสมอหึงพุ้นนะ เห็นไหมฮะ ชัดแฮงครับ สุรินทร์ครับ มันชัดมากนะพี่ ไม่ได้ผมพูด ไม่ได้พูดเองเด้อพี่ ชัดไหมซิว
ชัดแจ๋วเลย
โอ้
เหมือนเอาสอเขียนไว้เลย
เหมือนเอาสอเขียนไว้เลยนะครับ
35 ปังยางเลยนะ
357 นะ
35 55 นะ เผลอๆ 55 นะ เลข 3 กับเลข 5 355 นะ คือ 357 ตัวหน้านี่
357 ยังวะ 7 อยู่ข้างหลัง มองไกลๆ ยังเห็นเลข 7 ดู
นั่นแหละ มองคล้ายๆ คือ 55
นี่ก็เป็น 7 ได้ครับ ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้า 7 735 เลย ข้างบนก็ใช้ได้นี่ ข้างบนก็เป็น 7 นะครับ โอ้ ชัดแรงขิน ไม่คิดว่าจะชัดขนาดนี้นะ
55 ก็ได้ 55 ก็เผลอเบิ้ลเลยเลย
55 85 ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเลข 3 กับเลข 8 มันเป็นตัวเดียวกัน
แล้วมันต่อเนื่องกันมาเลยนะครับพี่ ดูมันต่อเนื่องมานี่เลยนะ มี 3 มี 7 มี 3 มี 5 375 ข้างบนนี้ก็เป็น 7 นะฮะ เป็น 7 นะครับพี่ทุกคน ล่างดับ 3 อันนี้ผมให้ 357 บนเลยครับ เลขที่ 30 ใช่ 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 น้องซันนี่ ใช่ ใช่ครับ 357 นะครับพี่ทุกคน โอเคนะครับ แค่นี้พอนะฮะ พอดีตัวเดียวพอครับ ล่าง 15 บน 357 ครับผม โอเค เฮงๆ รวยๆ ครับผม จังหวัดอะไรมีบุญคุณที่สุด จังหวัดพ่อจังหวัดแม่ผมนี่ละ ผมจะตอบคุณถืกหรือ มันก็มีบุญคุณทุกจังหวัดนั่นแหละครับ อ่ะ นะครับ ทุกจังหวัดมีบุญคุณกับผมหมดนะครับ พี่ๆ ทุกคนนะครับ มันชัดขนาดนี้แล้วก็นะครับผม
355 357
355 357 นะครับ
55 ฟังดูฝั่งนี้ 55 4 54 55 53 ตัดในตัวเลข 51 52 55 มา
โอเคนะครับ 357 กับ 15 ครับ ผมเอาแค่นี้นะครับ พี่ๆทุกคน บน 357 ล่าง 15 นะครับผม
เรียนเล่นอะไรเล่นนี่
โอเคนะครับพี่ทุกคน ชัดแล้วนะฮะ ตัวเดียวครับ 357 กับ 15 นะครับ สำหรับผมนะครับ ใครได้ตัวไหนไม่รู้ แต่ผมได้ 357 กับ 15 เพราะว่ามองขนาดนี้ยังเห็นอยู่เลย สวัสดีครับน้องซันนี่ สวัสดีครับน้องซันนี่ สำหรับขอบคุณมากครับ สำหรับค่าน้ำมันรถพอดีได้ไป พอดีญาติไม่สบาย พอดีได้เติมน้ำมันรถไปหาญาติพอดีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่ะ 357 735 นะฮะ 735 7735 ถ้าดูเยอะๆตัวก็ 357 735 นั่นแหละครับ ว่ามันชัดเลยละครับ โอเคนะครับ ครับ 357 15 พอนะครับพี่ๆทุกคนเนาะ 15 ก็ตรงกับเลขปู่พญายมส่งให้นะครับ 150 เนาะ มันตรงกันหลายอย่างอยู่นะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวผมจะคัดตัวลอกตัวเลขให้ที่ผมชอบจริงๆนะ มีแค่ไม่กี่หางนะครับ แต่ผมถึงบ้านเดี๋ยวผมคัดลอกส่งให้นะครับ ในกลุ่ม แล้วก็ถ้าไลฟ์สดก็รอดูนะครับผม
735 คือ เออ
โอเคนะครับพี่ทุกคน ครับ 55 ให้แล้วนะครับ เบิ้ลนะฮะ ในชุดที่ผมเขียนให้มีเบิ้ล 55 นะครับ
หาเลข 3 ก็เป็นเลข 7 คือกัน
นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับผม โชคดีจ้า FC ทุกคน สวัสดีครับ